เรื่อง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 เกี่ยวกับรัฐมนตรีครับ
เรื่องเกี่ยวกับผมอ่ะ
เห็นเห็นสสก้าวไกลเขาเขาเขามาอ้างเรื่องที่นายกพูดว่าไทยจะทำ อี ยู ฮะโดยมีเลขา อี ยู มาบอกว่าไม่สามารถให้วีซ่าไปยุโรปได้มันข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ข้อเท็จจริงผมก็ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะแต่ แต่เรื่องการการทำวีซ่าเนี่ยประเทศไทยก็กำลังกำลัง ดูในหลายๆประเทศนะครับว่าไอ้ตรงไหนเนี่ยที่เราสามารถที่จะเปิดฟรีวีซ่าได้นะครับเราก็จะเร่งดำเนินการนะครับซึ่งในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศในเวลานี้เนี่ยเรากำลังกับกำลังพิจารณาอยู่ใน ในในเรื่องของการทำฟรีวีซ่าเนี่ยในส่วนของหลายประเทศนะครับแล้วก็ความร่วมมือในการที่จะให้มีการทำวีซ่าระหว่างกันเนี่ย ใน หลายภูมิภาคด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เชงเก้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ของของที่เราเราเราอยู่ในเป้าหมายที่เราจะไปเจรจานะครับ ผมคิดว่าเวลานี้เนี่ยก็ก็ทางกระทรวงต่างประเทศกำลังรวบรวมอยู่ คือเราไม่อยากจะทำเป็นชิ้นๆ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะไปเปิดกับประเทศนู้นบ้างประเทศนี้บ้างนะครับแล้วก็อยากจะให้มีความชัดเจนในในแต่ละภูมิภาคว่าเรามีนโยบายยังไงซึ่งวันนี้ผมช่วงเช้านี้ผมก็ได้มีการประชุมกับกระทรวงต่างประเทศไปส่วนหนึ่งละแล้วผมคาดว่าอีกประมาณสักไม่เกินสองอาทิตย์เนี่ยก็สามารถที่จะนำเสนอกับรัฐบาลได้ว่าประเทศไหนบ้างที่เรามีความพร้อมนะครับที่จะทำวีซ่าฟรีแล้วก็มีความพร้อมที่จะให้ประเทศ ประเทศอื่นๆเข้าเข้ามามายังประเทศไทยโดยไม่ต้องทำวีซ่า
ในส่วนของ E- อี ยู นี่จะจะได้เร็วๆนี้ป่ะเพราะว่าหรือต้องรอปีหกแปดอย่างที่ก้าวไกลเขาว่าครับ
ก็ก็ก็อยู่ในเป้าหมายที่จะต้องไปไปพูดคุยกับเขานะครับระยะเวลาเนี่ยมันเราไม่สามารถจะกำหนดได้เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า อี ยู มันไม่ได้มีประเทศเดียว อี ยู เขามีหลายประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ยี่สิบเจ็ด
ในกลุ่ม อี ยู เนี่ยเขาจะต้องให้ความเห็นชอบทุกประเทศนะครับ
ครับ
ก็คงจะมี ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย จะจะให้ความเห็นชอบในเรื่องนี้ไม่ได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็หลายๆประเทศเนี่ยก็มีความพร้อมที่จะสนับสนุนในแนวทางนี้อยู่แล้ว
ก้าวไกลอ้างว่า อี ยู เขาไม่ให้เป็นประเทศเขาต้องให้เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยมันข้อเท็จจริงจริงหรือเปล่าครับไม่สามารถให้ประเทศไทยประเทศเดียวได้ต้องให้ต้องให้ทั้งกลุ่มเนี้ย
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับก็ อี ยู เขาก็ให้ให้มาเอ่อให้มาหลายประเทศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่เขาเขาเขาจะมองเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเลือกให้ให้เป็นกลุ่มหรือจะให้เป็นรายประเทศได้นะครับ เหมือนกับประเทศเราเราก็เราก็สามารถที่จะให้เป็นกลุ่มประเทศได้หรือหรือจะให้ให้เป็นรายประเทศได้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับแล้วก็ความพร้อม
คนไทยจะได้ไปยุโรปได้ในปีนี้ไหมครับไม่ต้องทำวีซ่า
ก็ต้องต้องเจรจาก่อนนะครับต้องเจรจาก่อน
ท่านรองค่ะ เรื่องนักร้องรัสเซียค่ะที่เข้ามา
ที่ทางการรัสเซีย
ที่ทางการรัสเซียบอกว่าให้ส่งของกลับอะค่ะตอนนี้มีการดูรายละเอียด
ครับ ก็ทาง เข้าใจว่าทางสมชนะครับกำลังกำลังดูเรื่องนี้อยู่ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับแล้วถ้าถ้าได้ได้ข้อเท็จจริงออกมาว่า เป็นใครบ้างแล้วก็เป็นสัญชาติไทยบ้างไอ้สัญชาติใดบ้างเนี่ยไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการพิจารณาว่าจะจะส่งกลับไปอย่างประเทศใดต่อไปครับ อันนี้รอสมชอยู่
ใช้เวลานาน
ก็ก็อยู่ขึ้นอยู่กับสมชถ้าเขาพิจารณาเร็วแล้วก็เราก็คงจะดำเนินการต่อไปได้ครับ
ท่านรองคะแต่ดูเหมือนตัวนักร้องเขาก็ไม่อยากเดินทางกลับรัสเซีย กลัวความไม่ปลอดภัย
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ต้องดูนะครับว่าถ้าถ้าประวัติเขาเป็นประวัติที่เป็นบุคคลที่เขาเขาไม่ได้ทำความผิดจริงเนี่ยเราก็คงจะอยู่ดีไปส่งคนกลับไม่ได้นะครับเพราะเราก็มีกฎหมายระหว่างประเทศอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นบุคคลที่ที่มามามาทำผิดกฎหมายในประเทศไทยมันก็ต้องมีการดำเนินการ
ท่านรองถามความคืบหน้าเรื่องการขึ้นเงินเดือนของข้าราชการนิดนึงตอนนี้มันไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วอะคะ
ขอบคุณนะ ก็อันนี้ก็ได้ได้ ก็ได้มีการประกาศไปแล้วนะครับได้เข้าครม.ไปเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของปีนี้ก็จะก็จะขึ้นในระดับหนึ่งแล้วก็ในปีหน้าก็จะขึ้นไปอีกนะครับส่วนจะขึ้นเต็มเหยียดเนี่ยก็คงจะต้องดูเศรษฐกิจของประเทศแล้วก็ดูรายได้ของประเทศนะครับแต่ก็เชื่อว่าสามารถจะทำตามนโยบายที่ได้ประกาศไว้เมื่อครบสี่ปีครับ
ก็ก็คือขึ้นขึ้นปีนี้ใช่ไหม
ปีนี้ก็ขึ้นปีหน้าก็ขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่เอกเอกชนไม่ขึ้นบ้างเลยครับ
ครบ ฮะ
นักข่าวบอก
เอกชนเหรอ
เอกชนไม่ได้ขึ้นบ้างเลยครับ
บอกดีนักข่าว
ที่จริงเนี่ยราชการเขาก็เอาตามแนวทางของเอกชนนะโดยค่าเฉลี่ยของเอกชนเขาให้เท่าไหร่เราก็พยายามจะขึ้นให้ให้ใกล้เคียงกับของเขา
แต่ไม่ใช่นักข่าว
แต่เอกชนเนี่ย
โอ้เอกชนได้น้อยกว่าข้าราชการเลยครับ
เอกชนก็ต้องไปกดดันเอกชนกันเอง
อ๋อ
ขอบคุณนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไปเลยดีว่านักข่าว
ไม่ ท่านรอง